อะไรเนี่ย ตัวนำคลิปโอ้ my god นะเขามากับเมียเขาแน่เลยนะครับผมขาวเหมือนกันเลยนะครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตของต่างๆในร้านค้าหรือว่ากิจกรรมอะไรมาใหม่ๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็น้องๆเป็นไงบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
Subscribe พี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากติดตามช่อง Skr Tv กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถูกใจมากเลยพี่ให้3แจ๊ะนะครับผมแจ๊ะแล้วก็อีก โอ้รักพี่ชุกนะคะก็ไม่ต้องเอาแจ๊ะแจ๊ะเอาโจโจไปแทนก็แล้วกัน <laughs> ก็นะครับมาที่ร้านค้ากันก่อนนะครับผมก็มีของเข้ามาเพียบเลยนะครับทุกคนแบบมันเป็นของปีที่แล้วนะครับส่วนมากครับอย่างชุดโจรสลัดหรือว่าชุดนางเงือกอะไรอย่างนี้นะครับแต่พี่ยังไม่เห็นชุดที่มันมาใหม่ของปีนี้เลยนะครับผม GM ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาตอนไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีนะครับว่า GM มันเอาเข้ามาตอนไหนนะครับผม
Okay.
แล้วก็เซตนางเงือกนี้สามารถเป็นแสงแล้วก็ประกายเป็น มีฟองสบู่นะครับฟองน้ำอะไรเงี้ยออกมานะครับเวลาเราเดินหรือว่าเราวิ่งในแบบนี้นะครับผมมันก็เท่นะครับราคาไม่เกินทั้งเซตนะไม่เกิน 3,000 ละมั้งรู้สึกประมาณนั้นนะครับ 3,000 4,000 นะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่คือแบบ เป็นเซตอันนี้นะครับเซตโจรสลัดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบโจรสลัดนะครับผมก็ ไปซื้อกันได้นะครับส่วนพี่ก็เดี๋ยวค่อยซื้อเวลามันแบบจะแบบหมดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปซื้อนะครับแบบหมดวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อเก็บไว้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีตังค์ครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมว่ามันก็มาใหม่ครับเหมือนตานี้นะครับผม ดวงตาดวงนี้นะครับของเป็นของปีที่แล้วหรือว่า 2018 ไม่แน่ใจนะครับผม และมันเอามาขายอีกแล้วนะครับผมมันไม่ได้เป็นของแรนะครับแต่ชุดในเครื่องรีไซเคิลอะไรอย่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นของแรมากกว่านะครับผมแล้วก็ผ้าปิดปากอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบทรงหน้าอะไรอย่างนี้แบบ มันเอามาขายอีกแล้วแบบของปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมเอามาขายในปีปัจจุบันแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นร้านค้าอะไรเงี้ยแบบเอาของประเภทเดียวกันมาขายบางครั้งก็เอาแบบของเทศกาลอื่นมาขายด้วยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแบบเหลือประมาณ3วัน4วันอะไรเงี้ยครับก็จะเอาของเทศกาลอื่นมาขายด้วยนั่นเองนะครับผมแบบของเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
Okay.
ผนังสีอะไรเงี้ยครับใครที่ชอบนะก็ไปซื้อได้นะครับแต่พี่ค่อยซื้อนะครับผมโอเคนะครับ ก็นะครับกิจกรรมนี้นะครับเป็นของแบบเครื่องหมุนแล้วก็รีไซเคิลนะครับส่วนเครื่องหมุนจะมีเฮ้ยอันนี้มันเป็นของที่ชุดนางเงือกนั่นเป็นของที่เอามาขายจากปีที่แล้วนี่หว่า เอามาขายมันเอามาเข้าในเครื่องหมุนนะครับไปหมุนกันได้นะครับแล้วก็เครื่องรีไซเคิลนะครับก็มาดูที่เครื่องหมุนนะครับนี่ครับเซต เซตภูตาลีนะครับผมมันเป็นของขายจากร้านค้านะเอามาทำในเครื่องหมุนนะครับผมแล้วก็เซตสปาร์ต้านะครับ300นี่เท่มากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะลองหมุนกันก่อนนะครับพี่มีหมุนอยู่แค่12หมุนเองนะครับผม ก็เราได้เกลืออีกตามเคยนะครับเราไม่ได้ของดีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะซื้อนะครับสัก เท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวอันนี้มันก็เกลืออีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ซื้ออีกนี่นะครับอีก3กล่องนะครับโอ้โห แบบ มันยังไงวะทุกคนแบบไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับโอ้พระเจ้าจอร์จได้สีดาวมาก็ยังโอเคนะครับผมโอเคได้หัวผู้ทะเลมานะครับน่าจะมีเอฟเฟกต์ที่อลังการอยู่นะครับผม ก็ที่ rune box กันบ้างเลยครับเดี๋ยวเปิดสัก10เนาะเพราะว่ามันมีของที่พี่ยังไม่ได้นั่นเองนะครับผมเป็นผ้าโพกหัวนี้นะครับพี่ยังไม่ได้นะครับผมก็อยากได้มากเลยทุกคนแบบให้มันจบไปเป็นซีซั่นนะครับผมพี่ชอบสะสมของเป็นซีซั่นนะครับผม โอเคครับพี่ไม่เสียดายเพชรนะครับเพราะเราจะได้เพชรมาจาก เครื่อง rune box นี้อีกอุ้ยเราได้ของไว้ทุกคน โอเคได้หัวนี้แล้วนะครับแบบทรงผม epic นะครับผมได้มาแล้วนะครับก็ถือว่าภารกิจของเราเสร็จสิ้นนะครับในซีซั่นนี้นะครับแบบสะสมของให้ครบอะไรเงี้ยในเครื่อง rune box อะไรเงี้ยครับพี่เป็นคนที่ชอบท้าทายความเกลือนะครับพี่ก็เป็นราชาเกลือของน้องๆนั่นเองนะครับผมก็ใครดูถึงนี้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์คำว่า พี่ซุกนะครับผมดูดิพี่จะเช็คว่าใครดูจนถึงนี้นะครับทำไรวัยรุ่นนะครับคนเยอะมากเลยครับพิมพ์อยู่ อะไรกันครับเนี่ยทุกคนโอ้ my god ก็นะครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็มาไวจบไวนะครับผมเพราะว่าพี่แค่มาบอกกิจกรรมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แบบอัปเดตร้านค้าของเรานะครับว่ามันมีของเยอะแยะมากมายแล้วอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามี
Okay.
FC นะครับที่เลิกเล่นไปนานก็เขาอาจจะชอบดูอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วก็รักทุกคนนะครับนะโมนะโยโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก